สวัสดีค่ะ เมนูเร่งด่วนวันนี้นะคะกะเพราไก่ค่ะ รีบๆนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีเนื้อไก่หมักค่ะนี่ค่ะ ซึ่งเราหมักไว้แล้วนะคะ อันเดิมเลยค่ะ มันเหลืออยู่ก็จะรีบใช้ให้หมดนะคะ ใบกระเพรานะคะ เด็ดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีพริกกระเทียมค่ะเนี่ยค่ะ มองเห็นไหมคะ พริกกระเทียมเราบุไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดเล็กน้อยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรา เปิดเตาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้กระทะน้ำมันทอดไข่ค่ะ เพิ่งทอดไข่เสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยว เติมไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่ พอไหม พอแล้วค่ะ โอเค รอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ กระเทียมสับลงไป ร้อนยัง โอเคค่ะ แล้วก็มีน้ำต้มสุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังต้มน้ำเดือดๆจะได้มาใส่ โอเค กระทะเริ่มร้อนก็ใส่ลงไปเลย ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย พอเริ่มมีกลิ่นฉุนนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยแล้วกันนะ อันนี้หมักมาหลายวันแล้วไม่หมด เก็บได้ค่อนข้างนานค่ะ ถ้าเราหมักเนื้อไก่ดีๆก็จะเก็บได้ค่อนข้างนาน กลิ่นรุนแรงค่ะ ขอสต็อปแป๊บ อ่าค่ะ พอผัดไก่เริ่มเปลี่ยนเป็นสี เรียกว่าอะไรนะคะ จากสี <coughs> โอ้กลิ่นรุนแรงมาก พอเปลี่ยนจากเริ่มเป็นสีใสๆเป็นเหมือน สีเนื้อแล้วก็ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ กะเอาค่ะ มือเปื้อน พอเข้ากันนิดนึง เติมน้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก ครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ โอ้ยโทษทีค่ะ ให้น้ำปลามีกลิ่นไหม้กระทะนิดนึง โอเคค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำ เติมน้ำต้มสุกลงไปเลยค่ะ โอเค อ๋อ รู้สึกจะเทน้ำเยอะไปแต่ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ <coughs> ผัดให้ไก่สุกค่ะ ระหว่างนี้จะปิดฝาไว้ก็ได้นะคะ ให้เขางวดสักเล็กน้อย แล้วค่อยใส่ใบกระเพราลงไปตอนท้ายค่ะ พักไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ รอให้เนื้อไก่สุกแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเนื้อไก่แล้วค่อนข้างหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเมื่อกี้เราพักไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ฝาถู กำลังงวดได้ที่เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อไก่น่าจะสุกแล้วค่ะ ขอ ดูนิดนึงค่ะว่าสุกยัง ตัดครึ่งแล้วก็ดูว่าตรงกลางมียังมีรอยแดงอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ เติมรสชาติได้ตามต้องการเลยนะคะ อืม มันจะเผ็ดไปมากเลยค่ะ เผ็ดมาก ขอเติม น้ำตาลทราย อีกสักนิด กับ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดับไฟได้เลย โอเคค่ะ ความร้อนจากเตาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบกระเพราลงไป เพื่อความชัวร์ขอชิมอีกรอบนึงค่ะ โอเคค่ะ รสชาติได้ตามต้องการละ ใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ แล้วก็ กลบเขาเหมือนเดิมค่ะ ให้กระเพราสุก ใบกระเพราต้องสุกนะคะ ไม่งั้นเขาจะดำค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วตักใส่จานก็ น่าจะเรียบร้อยเสียงข้างๆบ้านกำลังต่อเติมบ้านอยู่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตากะเพราไก่ของเรานะคะ ทานคู่กับไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวก็ได้นะคะ กับข้าวสวยร้อนๆ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ หิวข้าวละ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ